สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมาย จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิว วิธีการสมัครแจ้งเตือนเงินเข้าออก ธกส baac Connect ผ่าน LINE baac Family มีเงินเข้าและมีเงินออกสามารถรู้ได้ทันทีนะครับสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนแจ้งเตือนเงินเข้าออก baac Connect สามารถทำได้ สอง แบบนะครับ หนึ่ง ขั้นตอนลงทะเบียน baac Connect แบบไม่มีธกส A-Mobile สำหรับขั้นตอนที่ หนึ่ง นี้นะครับ ท่านต้องมีหมายเลขโทรศัพท์ ที่ลงทะเบียนซิมการ์ดเป็นชื่อของท่านนะครับ สอง ขั้นตอนลงทะเบียน baac Connect มีธกส A-Mobile สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จแล้ว ระบบจะดึงข้อมูลจากแอป A-Mobile ของท่านนะครับ เมื่อเราทราบขั้นตอนลงทะเบียนแต่ละขั้นตอนแล้วต่อมาจะเป็นการลงทะเบียนแจ้งเตือนเงินเข้าออก baac Connect ผมจะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่ หนึ่ง นะครับ สมัคร baac Connect แบบไม่มีแอป A-Mobile ให้เราแอด LINE baac Family แล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ ตามรูปภาพนี้เลย เสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมา กดตรงที่ baac Connect ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดยอมรับ จากนั้นให้กดลงทะเบียนแจ้งเตือน baac Connect แบบไม่มีธกส A-Mobile จากนั้นให้เรากรอกข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตน หนึ่ง เลขบัตรประจำตัวประชาชน สอง วันเดือนปีเกิด สาม กรอกหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์ของเราต้องเป็นชื่อของเราที่จดทะเบียนซิมการ์ดโทรศัพท์ด้วยนะครับ แล้วกดลงทะเบียน หลังจากนั้นให้เราออกจากไลน์ไปก่อนนะครับ กดดอกจันหนึ่งเจ็ดเก้าดอกจันตามไปด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็กดสี่เหลี่ยม กดโทรออกนะครับ ระบบจะทำการส่งเลขอ้างอิง เจ็ด หลัก ผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส ของโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้เรานำรหัสยืนยัน เจ็ด หลักที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส เมื่อสักครู่นี้นะครับ มากรอกแล้วก็กดยืนยัน กดตกลง จากนั้นธนาคารจะส่งรหัส โอ ที พี มาทางเบอร์โทรศัพท์ ให้นำรหัส โอ ที พี หก หลักนะครับ มากรอกไว้ตรงช่องนี้นะครับ แล้วกดยืนยัน เลือกบัญชีที่ต้องการจะแจ้งเตือน หากท่านนะครับต้องการจะรับข้อความแจ้งเตือน แสดงผลยอดเงินคงเหลือ เลือกแสดงยอดเงินคงเหลือ หากท่านต้องการจะรับข้อความแจ้งเตือน แสดงผลสลากเลือกแสดงผลสลากอัตโนมัติ และสลากที่ครบกำหนด แล้วกดถัดไปนะครับ กดยืนยัน ลงทะเบียน baac Connect เงินเข้าออกแบบไม่มี A-Mobile สำเร็จนะครับ จากนั้นท่านจะได้รับภาพต้อนรับเข้าสู่บริการแถบเมนูด้านล่าง เปลี่ยนจากลงทะเบียนเป็นจัดการข้อมูลนะครับ นั่นหมายความว่าท่านได้ลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นเมื่อมีเงินเข้าออกจากบัญชี ระบบจะแจ้งเตือนผ่าน LINE baac ตรงนี้นะครับ สอง ขั้นตอนลงทะเบียน baac Connect มีธกส A-Mobile นะครับสำหรับขั้นตอนนี้เมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จแล้ว ระบบจะดึงข้อมูลจากแอป A-Mobile ของท่านนะครับ ให้ท่านนะครับแอด LINE baac family เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เหมือนขั้นตอนที่ หนึ่ง เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมา กดตรงที่ baac Connect ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดยอมรับ เลือกลงทะเบียน baac Connect ธกส A-Mobile กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน จากนั้นท่านจะได้รับรหัส โอ ที พี ที่ทางธนาคารส่ง เอส เอ็ม เอส มาทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคารนะครับ แล้วกดลงทะเบียน ให้นำรหัส โอ ที พี มากรอกเพื่อยืนยันการลงทะเบียน แล้วกดยืนยันนะครับ เลือกบัญชีที่ต้องการจะแจ้งเตือน หากท่านต้องการจะรับข้อความแจ้งเตือน แสดงผลยอดเงินคงเหลือ เลือกแสดงยอดเงินคงเหลือ หากท่านต้องการรับข้อความแจ้งเตือนแสดงผลสลาก เลือกแจ้งผลสลากอัตโนมัติ และสลากที่ครบกำหนด เสร็จแล้วให้กดถัดไปนะครับ กดยืนยัน จากนั้นท่านจะได้รับภาพต้อนรับเข้าสู่บริการแถบเมนูด้านล่าง เปลี่ยนจากลงทะเบียนเป็นจัดการข้อมูลนะครับ นั่นหมายความว่าท่านได้ลงทะเบียนแจ้งเตือนเงินเข้าออก baac Connect แบบมีธกส A-Mobile เสร็จสมบูรณ์นะครับ เมื่อมีเงินเข้าออกธนาคารก็จะแจ้งเตือนให้ท่านทราบทันทีนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนลงทะเบียนแจ้งเตือนเงินเข้าออก baac Connect ผ่าน LINE Official baac Family ของธนาคารธกสนะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอน ท่านก็สามารถลงทะเบียนแจ้งเตือนเงินเข้าออกธกสได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะครับ หากท่านมีคำถามนะครับ ก็กดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคำถามให้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนบ้านๆ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ